ไปชัยภูมิกันหน่อย ชาวบ้านนะคะที่ในเขตเทศบาลภูเขียวเขาบอกโอ้โห เดือดร้อนเหลือเกิน จริง ๆ มันเป็นโครงการที่ดีนะโครงการป้องกันน้ำท่วม
ค่ะ เอาฟังดูดี
เออฟังดูดี แต่ว่าที่มันไม่ดีเพราะว่าผู้รับเหมาทำงานช้ามากเลยค่ะ
ค่ะ
คือสืบเนื่องอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมมันเป็นปัญหาสะสมมานานแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องของการระบายน้ำในพื้นที่ ทางเทศบาลตำบลภูเขียวเขาก็เลยมีการเหมือนกับขออนุมัติทางจังหวัดเนี่ยอนุมัติเรื่องของงบประมาณนะคะ จากกรมโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชัยภูมิ เอามาดำเนินโครงการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะ เพราะว่ามันเป็นปัญหามานานหลายปีแล้ว เริ่มสัญญา สิบเก้า มกราคมปีนี้แหละ จะไปสิ้นสุดสัญญา
ค่ะ
ยี่สิบแปด มีนาคมปี หกเก้า แต่หลังจากที่เริ่มต้นสัญญามามกราจนกระทั่งมาถึงตอนนี้พฤศจิกาอ่ะคุณผู้ชมน้องปอยดูสภาพนะคะ
ค่ะ
เนี่ยมันช้าไหมล่ะ
อืม คือก็รู้แหละว่ามันยังไม่ถึงระยะเวลาส่งงานแต่เขาคำนวณดูแล้วว่า
อืม
เก้า เดือนที่ผ่านมาเนี้ยระยะทางแค่ สอง กิโลเมตรเนี่ยเพิ่งดำเนินการไปได้แค่ ห้าร้อย เมตรแล้วยังไม่พอสังเกตการทำงานเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ทำงานกันวันเว้นวัน แล้วเนี่ยช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เฉอะมันก็แฉะ
โอ้โห
แล้วพอหนาวปุ๊บ
เป็นไงจ๊ะ
จากเฉอะแฉะเดี๋ยวไปเจอฝุ่นอีกแล้วพอกลางค่ำกลางคืนปุ๊บไฟเฟยก็ไม่มี
อืม อืม
แล้วทีนี้เนี่ยจะทำยังไงกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ลำบากกันไปหมดแล้ว แล้วหวั่นใจอย่างหนึ่งว่าผู้รับเหมาจะทิ้งงานหรือเปล่า
โอ้เนี่ยเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นฝากหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการเข้าไปดูแลเร่งรัดให้หน่อยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที